XLT Auto กับ Wildtrak Auto ราคาต่างกัน หนึ่งแสน มีอะไรต่างกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ป๊อปพาไปดูก่อนครับ แต่ก่อนจะไปดูขอขายของก่อนได้ไหมล่ะพี่นะครับ มาหาป๊อปวันนี้ครับ ทั้งสองคันใช้เงินออกรถแค่ เก้าสิบเก้า บาท พี่จะได้อะไรบ้าง อย่างแรกครับ พี่จะได้ทองหนึ่งเส้นวันรับรถ อย่างที่สองปีแรกพี่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสักบาทเลยครับ สมมติพี่ผ่อนสี่ปีนะพี่ ผมจ่ายให้หนึ่งปีเหลือสามปีโอ้ยคุ้มโคตรๆครับแถมเงื่อนไขทุกอย่างเหมือนป้ายแดง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ มีปัญหาเข้าศูนย์ในทั่วประเทศ ผมมาสุดยอดครับ ไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ครับ อ่ะ ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็พามาดูครับพี่นะ เอาแบบเอาความรู้บ้าง เออ นะฮะวันนี้ก็มาจัดซัดตึงให้นะครับกับสองคัน ด้านขวามือของเรานะครับ น้องดำมาในแบบมาดแบบโครเมียมในเรื่องของกระจังหน้านะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น XLT Auto นะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ แปดเก้าเก้า นะครับ หรือเบ็ดเสร็จก็ประมาณ เก้าแสน กว่านะ ประมาณเกือบ เก้าแสน น่ะนะครับ วันนี้ก็ พอมันเป็นมือสองนะครับ เป็นทางเลือกนะครับลูกค้าเหลือ ห้าแสน กว่าบาท ตัวนี้ดาวมา ดาว สองแสน นะผ่อนเป็นหมื่นนะนะครับ แต่มาผมครับ เก้าสิบเก้า บาทงวดไม่ถึงหมื่นคันนี้ อ่ะ ออโต้นะเฮ้ยนะครับ ส่วนคันนี้พี่ Wildtrak ครับ ตัวนี้เหมือนกัน ออกใหม่อยู่ที่ร้านเกือบล้านแสนนะครับ ตัวนี้เราหกแสนกว่านะ ก็อันนี้คุณในเรื่องของราคา ตัวนี้อยู่ที่หมื่นร้อยครับ ไม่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 กล้าไม่น่าเกินหมื่นเอ็ดหมื่นสองออกรถเก้าเก้าได้เงื่อนไขเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับผมนะอ่ะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ในเรื่องของกระจังหน้าเนี่ย ผมมองว่าไม่ต่างกันมากนะ ด้านหน้าคือไม่คือไม่ต่างกันมากเลยครับ ก็เหมือนเหมือนกันเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับผมมาดูในเรื่องของแม็กครับพี่ แม็กตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมอ่าเบอร์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ทั้งคู่ก็ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของนี้ก็คือ สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดเหมือนกันเลยนะ อ่า ตัวนี้นะครับ Wildtrak มันจะมี สามจุดสอง สองจุดสอง ไหน บันไดเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน ไหนลองเปิดประตูซิ ต่างกันยังไงนะครับ ประตูเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเบาะครับ ใช่นะครับ ในเรื่องของตัวธรรมดาเนี่ย เบาะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีเดียวเลย นะ เออ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ Wildtrak เนี่ย ดูก็รู้ครับว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะหนังเห็นไหม นี่ครับ เบาะก็จะเป็นแบบหนังๆนะพี่ เนี่ยพี่เบาะหนังครับ ด้ายส้มสวยๆ เห็นไหม เบาะหนังด้ายส้ม ส่วนนี้ล่ะ อ๋อ ส่วนในเรื่องของคอนโซลนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบ เป็นไม่ใช่หนังนะ เป็นพลาสติก เออ สิ่งที่ต่างกัน อ่า แล้วก็ตรงบันไดนะครับ จะมี ชัดเจนว่า Wildtrak นะกับ Ranger นะพี่ สวยครับ สวย สวยทั้งสองคนเลยสองคันเลย อ่าที่เหลือเหมือนกันหมดครับแอร์ออโต้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอ๋อแล้วตรงมือจับด้วยนะ Wildtrak เนี่ยตรงมือจับมันจะเป็นสีดำๆเห็นไหมมือจับเป็นหนังแล้วเพดานสีดำนะครับผมนะถือว่าได้เรียบหรูและดูแพงนะครับอันนี้ก็เป็นแบบนะเป็นผ้าสีเทาๆนะครับมือจับก็เป็นหนังเหมือนกันแฮะ หุ้ยดีแต่มันเป็นสีตัดกับตัวรถนะ เออเฮ้ยผมผมผมชอบ Wildtrak นะเพิ่มแสนเดียวเองหล่อด้วย อันนี้รู้เรื่องของด้านหลังต่อครับ โอเค ดูซิต่างกันไหมอันนี้สีดำเหมือนกันเลยนะพี่นี่ครับ อ่า ผมว่า อันนี้ก็จะเป็นหนังอันนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันอ๋อแต่ตรงนี้เป็นผ้าละแต่เนี้ยจะเป็นหนังหมดเลยเห็นไหมหนังหนังนะครับตรงเนี้ยสัมผัสหนังอ่ะมันจะดีนะเพราะตอนที่เราเปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสัมผัสทำให้รถอ่ะมันดูหรูนะครับนะครับแล้ว อีกตรงนึงครับก็จะเป็นตรงนี้เห็นไหม roll bar นะครับในเรื่องของ XLT เนี่ยจะไม่มี roll bar ส่วน Wildtrak มี roll bar นะทำให้ดู หนาขึ้นนะครับก็ลองดูแสนหนึ่งสุดท้ายครับโลโก้นะครับพี่นี่ตัวนี้ก็จะเป็น XLT นะครับส่วนนั้นน่ะจะเป็น Wildtrak นะครับผมสวยต่างกันแล้วก็เซ็นเซอร์หลังสี่จุดเหมือนกันเลยครับลูกค้า แต่ไฮไลท์ของเขา ไม่ได้เบาไม่ได้เบลออะไรเลยนะครับ Wildtrak เนี่ยแต่ไฮไลท์ของ Wildtrak ก็คือในด้านนั่งด้านหลังเนี่ยจะมีที่เสียบปลั๊กได้เห็นไหมมีปลั๊กไว้ให้เสียบได้นะครับตรงนี้ เห็นไหมเสียบได้อ่านะครับส่วนในเรื่องของ Ranger จะไม่มีนะครับอ่ะกุญแจเหมือนกันนะครับลูกค้ากุญแจเหมือนกันนะครับ นะนี่มีพวงมาลัยฟอร์ดให้ด้วยนะครับผมอ่ะเป็นไงกันบ้างครับก็คลิปนี้ก็ผมหวังไว้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าที่กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยจะซื้อ Wildtrak หรือซื้อ Ranger ดีนะครับก็ลองดูครับของผมเป็นทางเลือกนะครับลูกค้าถ้ากำลังมองหารถมือสองนะครับที่รับประกันศูนย์นะครับก็ลองพิจารณาผมเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะเหมือนที่บอกนะครับด้านขวามือออกใหม่ประมาณแปดเก้าเก้าหรือเกือบ เก้าแสน นะครับตัวนี้เหลือที่ ห้าแสน กว่าบาทแค่นั้นเองส่วนนี้ก็อยู่ที่ หกแสน กว่าห่างกันแสนหนึ่งครับลูกค้าทั้งราคาป้ายแดงและราคามือสองเป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่ไม่หลักหมื่น นะครับสวยๆเลยเนาะก็เหมือนที่บอกครับกับโปรโมชั่นล่าสุดเงื่อนไขสองคันนี้แตกต่างจากมือหนึ่งตรงที่ว่าหนึ่งอายุรถแล้วก็ออกใหม่ดาวเป็นแสนมาผมเก้าสิบเก้าบาท ออกใหม่ดาวเป็นแสนมันไม่หมื่นมาหาผมเก้าสิบเก้าบาทงวดไม่ถึงหมื่นนะ วันรับรถได้ทองอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยโอเคไหมแล้วก็รับประกันศูนย์ทุกคันดอกเบี้ยศูนย์เปลี่ยนอะไรมันเครื่องศูนย์นะครับผมนะไม่สะดวกเซ็นหนึ่งที่ส่งหนึ่งที่แล้วผมออกโคตรง่ายครับพี่บัตรประชาชนใบเดียวรับรถเลยครับวันเดียวผ่านโอเคไหมครับเงื่อนไขนี้เฉพาะเก้าคนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาใครสนใจรถคันนี้นะครับผมนะก็ติดต่อหัวหน้าเซลล์ผมได้เลยครับที่เบอร์
ศูนย์แปดแปดหกสองหกสองแปดสองสี่ครับ
โอเคครับอย่างนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ